Birthday to you. Happy birthday to you อ้ออ้อ
พี่นัทอายุเท่าไหร่ครับ
นี่ ให้ถ่ายครับให้ถ่าย โอ้โห คนเยอะมาก วันนี้ตื่นเต้นมากนะครับกำลังจะไปถ่ายคอนเทนต์ collab กับน้องตีตีอาติตีแล้วก็น้องเม่นนะครับ หรือว่าน้องพีพีกับน้องบิวกินนะครับ แล้วก็เอาเค้กมาให้น้องพีพีด้วยเป็นวันเกิดนะครับตื่นเต้นอ่ะ
พี่นัทอายุเท่าไหร่ครับ
นี่ ให้ถ่ายครับให้ถ่ายอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าเหรอ
เฮ้ยเขารู้อายุเราด้วยอ่ะ
บ้าทำจริง
เอาความจริงหรือ
จริงความจริงความจริง
อ่าลองให้น้องบิวกินลองเดาดู
ยี่สิบแปด
ความจริงคือ สามสิบสองแล้วครับกำลังจะ สามสิบสาม เกิดปี เก้าสิบสอง เป็นรุ่นพี่อาสามของน้องเม่นแล้วกัน เราขอใช้เป็นน้องเม่นแล้วก็ เอ้ย น้องเม่นแล้วก็อาติตีอ่าสลับสลับตื่นเต้นตื่นเต้น ก็ Happy Birthday ด้วยนะคร
ขอบคุณครัับ
บปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ยี่สิบหกครับ
ปีนี้ยี่สิบหกอ่า ก็เดี๋ยวทุกคนช่วยกันร้องเพลง Happy Birthday พี พี นะครับ Happy Birthday to you
ขอบคุณครับ
อ่ะยินดีด้วยนะครับร้อยล้านแล้วยอดหนัง
ชอบไหมครับ
ดีมากเลยตลกซึ้งแล้วก็มีทุกอย่างครบอรรถรสขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะทำคอนเทนต์กัน สองอัน
แค่ Happy Birthday กันเลยเหรอครับ
ใช่จบแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วเหรอ
อ๋อ อ๋อ
วันนี้เราจะมาเต้นเพลง Mister Everything เออเราเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ เราเต้นได้นะ ผมเคยทำ challenge อยู่รอบหนึ่ง Everything Hey You
อ่ะ สามสองหนึ่ง
<laughs>
แค่นี้เหรอฮะ
แต่มันสองปีแล้วอ่ะสองปีแล้วเออ
อ๋อ มันมันเชยแล้วนะพี่นะ
ไม่ใช่หรอว่าเราลืมความจำสั้น
มันเอาไปแล้ว อ๋อ
เออ